สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพามาดูรถยนต์เข้าใหม่แล้วนะครับ รถเพิ่งมาเลย เดี๋ยวรีบมารีวิวให้ดูก่อนคันนี้สภาพสวยจริงครับ สภาพนี่เหมือนป้ายแดงเลย นี่เผอิญฝนเพิ่งตกไปนะครับ พื้นอาจจะเปียกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูสภาพกัน คันนี้เป็นตัว Yaris นะครับ ตัว 1.5e ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยมากครับ เดี๋ยวมาไล่ดูสภาพกันก่อน อย่างที่เรียนนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยมาดูกัน เป็นตัวสีขาวนะครับ สภาพนี่สวยนะครับ สีนี่เดิมๆนะครับ ไม่มีทำสีเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวโฉมปัจจุบันอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกัน ครับ ด้านหลังนี่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ตัวนี้มีถาดมาให้พร้อมครับ สะอาดนะครับรถคันนี้ตัวนี้มีตัวม่านบังตามาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดู ช่องเก็บยางอะไหล่กัน นี่ครับ สภาพนี้สวยๆนะครับ ใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เป็นยางอะไหล่แล้วนะแต่มันเป็นชุดสตรีมนะครับ ถ้าเกิด อุบัติเหตุแล้วก็จะเป็นชุดตัวนี้ครับ ช่วยปะไปก่อนครับผมก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ ตัวเบาะนะครับ แยกพับได้นะครับ 60-40 นะเดี๋ยวผมเปิดตอน 2 เดี๋ยวพับให้ดูนะครับ มาดูสภาพ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยไขนะครับ รถเพิ่งมาเลยเมื่อเช้ารีบมารีวิวให้ดูกันก่อนคันนี้ ครับมาดูตัวฝากระโปรงนะครับ ซิลิโคนเดิมโรงงานนะครับ นิ่มๆเลยตัวนี้ ครับ เดี๋ยวดูในส่วนของห้องโดยสารกัน ครับ ภายในก็จะเป็นสีดำนะครับ แถว2นี่ก็โอเคนะ ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ พื้นที่วางเท้าค่อนข้างเหลือเยอะเลยครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ สภาพเบาะก็อยู่ในสภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดอยู่ในภาพ สะอาดนะครับ เจ้าของนี่ค่อนข้างดูแลรักษาเดี๋ยวมาดูกันพับเบาะเขาพับกันยังไง ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูไปด้วยกัน อ๋อโอเคเขาหน้าอ่านเนี่ยตัวนี้เขาเป็นปุ่มเนี่ยครับ เป็นปุ่มกดตัวนี้ครับ กดแล้วก็พับเบาะลงมานะครับขออนุญาตเปลี่ยนมือนิดนึงโอเค โอเคก็ใช้งานค่อนข้างง่ายอยู่ นะครับ ก็เผื่อสัมภาระนะครับที่ยาวหรือว่าจะเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระก็พับเบาะตรงนี้ลงมาได้ ครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนด้านหน้ากัน ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับ4บานนะออโต้ด้านคนขับนะครับมาตรฐานกระจกหูช้างมองข้างพับไฟฟ้าได้นะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเบาะกัน ในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะครับ สภาพสวยครับ แล้วก็มาในส่วนของเบาะด้านคนขับ ส่วนใหญ่ที่จะให้ดูเนี่ยก็คือจะดูในส่วนของปีกเบาะครับผ่านการใช้งานมาเยอะไม่เยอะเนี่ยดูจากปีกเบาะนี่ได้นี่แน่นๆเลยนะครับนี่ ปีกสวยเลยนะครับอันนี้ตัวเนี้ยหลังคาเขาจะเป็นหลังคาดำมาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทรถให้ดูกัน คันนี้ครับไมล์อยู่แค่ 40,600 เองนะครับ รถสภาพใหม่มากครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูในส่วนของ แผงหน้าปัดกันก่อนนะครับตัวนี้คอนโซลนะครับสภาพสวยไม่มีรอยถลอกนะครับรอยขีดข่วนอะไร ไล่มาที่แผงวิทยุนะครับก็เป็นวิทยุเดิมโรงงานนะครับวิทยุ CD ตัวนี้จะมีเชื่อมบลูทูธนะครับรับ โทรศัพท์ได้นะครับจากตรงนี้เขาจะมีปุ่มตรงนี้ครับเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะที่พวงมาลัยก็ฝั่งนี้ก็คือเครื่องเสียงเนี่ยครับแล้วก็รับได้จากพวงมาลัยตรงนี้ครับผม ไล่มานะครับในส่วนของแอร์นะครับเป็นแอร์ระบบออโต้นะครับแสดงผลเป็นแบบหน้าจอดิจิตอลนะครับ ขยับลงมาก็เป็นที่วางแก้วนะครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ ตรงนี้ก็มีที่ชาร์จไฟนะครับ12 โวลต์ตรงนี้จุดหนึ่งคอนโซล มีช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเก๊ะใต้คอนโซลนี่ตัวนี้กว้างอยู่ครับ มี2ช่องนะตรงนี้ก็ไว้เผื่อวางมือถือวางอะไรได้ครับผม ระบบความปลอดภัยให้มาเนี่ยก็คือตรงเนี้ย airbag เนี่ยมาตรฐานอยู่แล้ว2ใบครับผมแต่ตัวนี้เขาจะมีในส่วนของไอ้เนี่ยครับเป็น side airbag เนอะเหมือนม่านถุงลมเนี่ยครับตัวนี้มาให้ด้วยครับ ถือว่าโอเคนะครับรถ city car คันนี้แล้วก็ได้สภาพอย่างเงี้ยสภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยมือเดียวป้ายแดงเลยครับแล้วไมล์น้อยมาก 40,000 กว่าเอง ครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ทราบครับ มาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้นะรถเพิ่งเข้า ก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับมาดูสภาพกันอาจจะมอมนิดนึง สติกเกอร์เดิมๆนะครับจากโรงงานอยู่นะครับปกติ นะครับรูปั๊มต่างๆนะครับรอยเม็ดอาร์คคมชัดนะครับ ไล่มาดูที่น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไข่นะครับคันนี้ ครับสีก็สีเดิมๆจากโรงงานหมดนะครับทุกชิ้นเลยคันนี้ ครับ ซอกแก้มขวานะครับ เป้าโช้ค นะครับ ไล่มาที่คานหน้านะครับ ตัวนี้อาจจะมีพลาสติกบังไว้อยู่นะครับแต่ว่าเนี่ยดูสีนะครับจะเห็นอยู่นะสีเดิมๆครับผม ไล่มานะครับด้านซ้าย สภาพสวยครับ ใครมองหา city car เนี่ยปีใหม่ๆหน่อย ราคาไม่สูงมากนี่คันนี้น่าจะตอบโจทย์อยู่เนี่ยครับอย่างดูเครื่องเนี่ยครับ พวกสีแต้มต่างๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานนี่ยังอยู่นะครับ สภาพเครื่องก็แห้งๆนะครับ อาจจะดูมอมนิดนึงนะครับ แต่เนี่ยให้ดูไม่มีรอยคราบน้ำมันเยิ้มอะไร ครับ สำหรับนะครับ Toyota Yaris นะครับ ตัว 1.5e ปี 18 จดทะเบียนปี 19 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลย ไมล์แค่ 40,000 เอง ของเราตั้งราคาไว้อยู่ที่ 379,000 บาทครับ ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,000 นี่แหละครับ ใครนะครับกำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับ กดติดตามช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับ จะมีรถสวยๆนะครับ ใหม่ๆ มาลงให้ดูอยู่เสมอ หรือสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ 064-1188-887 ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ